สวัสดีครับ อยู่ที่ครัวลุงโทนี่เอ้ยไม่ใช่ครับโรงเตี๊ยมนะฮะตักหมอเขาค้อโรงเตี๊ยมสุดขอบ
โบ
ฮะ
ฟ้านะฮะตักหมอเขาค้อ
งอเต็มเลยนะ
อุ้ยพี่เต้
นะครับ
นี่สวย
ตรงนั้นน่าทำรีสอร์ทหงอกเยอะมาก
กูรีวิวอยู่
ใช่ใช่ใช่
ก็รีวิวไปตี
นะฮะที่นี่นะครับ
นี่อะไร
หมอกเยอะ
เด็ดมาก
หงอกเยอะด้วยไหน
นี่นี่นี่โบด้วยนี่สวยมากเลยเนี่ยตรงนี้เหมาะจะทำรีสอร์ทเลยนะ
อุ้ยพี่หงอกเยอะมาก
หมอกหมอกหมอก
ฮะอ๋อหมอก
แล้วก็นะครับใครที่ผ่านไปผ่านมามาเขา
ใช่ แล้วเรื่องรีสอร์ทหนู
ชื่อชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ค้อ มาวัดผาซ่อนแก้วตรงนี้โอ้ยมาจากวัดผาซ่อนแก้วมาที่นี่นะครับ
บ้านเรา บ้านระเบียงหงอก หงอกเหรออุ้ย
ไม่ถึงห้านาที
ไอหงอกดีไหม
นะฮะอยู่ที่โรง
ไอหมอกโบอู
ไอ
เตรียม
ไอหมอก
หงอก
ตักหมอเขาค้อ
สวยแล้ว
อุ้ยพี่ดู
นะครับดูบรรยากาศเห็นไหมฮะ
นู่นพี่เต้มัน
ไหน
อ่า
นี้
ไหน
นี่บรรยากาศนะครับโอ
หงอกเยอะมาก
หมอกหมอ้กหมอกหมอก
ย ให้กูรีวิวดีๆหน่อยได้ไหมเนี่ยนะฮะดูบรรยากาศ
ตรงนี้ work เลย
อ๋อตรงนี้ work กว่าเนาะ
รอบข้างนะครับสวยงามมาก
ฮะ
ชื่อชื่ออะไรนะ
นะครับทุกคน
ผาแต่หงอก
สวย
แต่
ดีไหม
จริง
หมอกขา
นะฮะและอาหารที่นี่ราคาไม่แพงนะฮะอาหารราคาไม่แพง
ผาแต่หงอกดีกว่าเนาะ
นี่บรรยากาศดีเลย
นะฮะ ดู
ใช่
มึงอย่ามายืนเกะกะได้ไหมกูรีวิวอยู่
เอาก็เขาคุยเรื่องรีสอร์ทอยู่จะรีวิวก็รีวิวไปสิ
นะฮะ เกือบปาดหนังสะบ้าถ้าดูข้างในนี่นะฮะข้างในข้างใน
กินลมชมหงอกดี
เฮ้ย
นะฮะ
ไหมอ่ะ
สมหมอกสมหมอก
ข้างในข้างในนี่ดูนะฮะ
ข้างใน
กระโปรงกาแฟนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างมีครบหมดไอศครงไอศครีม
เนี่ยเนี่ยแบบนี้เหมือนกัน
ข้าวปลาอาหารนะฮะ
เนี่ย เราจะมีบาร์
โอ
ใช่บ้าน
อย่างนี้เนาะ
้ย
ชื่อชื่อ
รีสอร์ทหรือว่าบ้านระเบียงหงอกอ่ะหนูก็จะทำแบบนี้แหละพี่
ระเบียงหมอกแต่แบบนี้เลยเนาะ
อ๋อระเบียงหงอก อุ้ยในนี้เขาก็มีหงอกเนาะพี่เนาะ
เออหมอกหมอกเนี่ยไปดู
หงอกเหรออืมอันนี้เนาะ
ทางนี้ทางนี้
ไปมึงไปทางโน้นนะกูจะไปทางนี้นี่นะครับถ้าเกิดว่าเป็นวิวนะฮะ
อ้อมอ้อมอ้อมมาอย่างเงี้ย
ใช่อ้อมไปตรงนี้ด้วยแล้วหนูก็จะทำห้องน้ำไว้ตรง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
น้ำจะอยู่ส่วนด้านล่างนะครับจะแยกเป็นสัดส่วน
นั้นด้วย เออหนูทำเป็นห้องน้ำไว้ตรงนั้น
ห้องน้ำก็จะห้องน้ำเราจะเป็นแบบนี้เลยโบอุ้ย
เลย นะครับ
ไอ้หิว
ด้านหน้าด้านนี้นะครับก็
เนี่ยใช่
ใช่
จะเป็นที่โอ้ย
ตั้งตั้งนี้
ฟังไม่รู้เรื่องเลยคนดูเขาไม่รู้เรื่องเนี่ย
ก็จะหาที่อยู่
เออแล้วหาที่เวลาจะทำร้านอ่ะมันจะต้อง
อืม เนี่ย มึงเดินออกไปทางโน้นกูจะรีวิวทางนี้นี่ดูเห็นไหมครับ
นู่นนู่นโบทางนู้นนู่น
ไหนไหน
ลูกค้าเยอะมากนะครับลูกค้าเยอะมากนะครับ
นี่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 เนี่ยตรงเนี้ย
ทางไหนวะทางนี้เหรอ
กำลังถ่ายรูปกันนะครับ
เฮ้ยเนี่ย
อุ้ยพี่ตรงนี้วิวสวย
อันนี้มาจากที่ไหนครับ อ่ามาจากพิษณุโลกนะครับ
พี่คะหนูจะเปิดหนูจะเปิดรีสอร์ทช่วยตั้งชื่อให้หน่อย
ช่วยช่วยตั้งชื่อรีสอร์ทหน่อย
อุ่นไอหงอกดีไหมผาผาระเบียงหงอกดีไหมพี่
หมอก หมอกหมอกหมอก
พวกมึงเนาะมามาอย่าไปสนใจมันกล้องมาทางนี้เนี่ยฮะดูวิวนะฮะถ้าเลยลงไปหน่อย
ตรงไหน
ใช่วิวสวย
นึงก็จะเป็น
ใช่วิว
หมอกเยอะ
พิโนลา
สวย
หมอกเยอะ
เต้แล้วก็เป็น
หงอกเยอะด้วย
อ่าโอ้ยกูว่าไม่รู้เรื่องแล้วลงไปหน่อยก็พิโนลาเต้แล้วก็วัดผาซ่อนแก้ว
ใช่ลงไปหน่อยเนี่ยตรงเนี้ยโบลงไปหน่อยเดียวเอง
ตรงไหน
นะฮะ
เนี่ยลงไปหน่อยเดียว
นี่ดูหน้าตาอาหาร
อ่า
ใช่
ครับดูนะครับนี่นะฮะดูฮะ
เนี่ย
ขาหมู
นี่แหละอุ่นไอหงอก
มันโถ
หมอกนี่นี่นี่
รีสอร์ทหนูอ่ะ
นะครับ
แบบนี้เลย
กะหล่ำน้ำปลานะครับเห็ด
อุ้ยน่ากินจัง
นะฮะนี่นะฮะ
ของของเราก็จะมีแบบนี้โบใช่ไหม
ใช่
ของเราก็จะมีแบบนี้
อืม
รีสอร์ทอุ่นไอหงอกก็จะมีแบบนี้พี่เต้
หมอก ใช่จะต้องมีแบบนี้
อ๋อโอ
เกิด
เนี่ย
เค
กูฟาดหนังสะบอ ให้กูรีวิวดีๆเนี่ยกับบ่ได้หมาสี่แม่มันนี่อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่มาเขาค้อมาทานอาหารที่นี่
ใช่ตรงนี้ก็
ขึ้นไปทับเบิกเลย
ใช่
นะ
ไม่ต้องไปครัวลุงโทนี่แล้วขึ้นมาที่นี่เลยใช่
ใช่เลยเลยเลยไปนี่เลย
ไม่ขากลับมันก็หิวพอดีไงก็แวะครัวลุงโทนี่
อ๋อ อ๋อโอเค
เออมากินที่นี่ก่อนตอนเที่ยงอะมากินอะไร อะไร
เอาคิดว่าฝุ่นหงอกนี่หว่า
นะอย่าลืมละกันนะครับสำหรับใครที่มาไหว้พระที่วัดผาซ่อนแก้วแวะทานอาหารครับโรงเตี๊ยมตักหมอนะฮะอยู่สูงสุดเลยและบรรยากาศดีวิวดีมากนะฮะดูหน้าตาอาหารนะครับสุดยอดนะครับนี่
หมอกเยอะมากเลย
ใช่วิวดีหมอกเยอะ
นั่นแหละขึ้นคุ้มไปหมดเลย
อร่อยอร่อย
ด้วย บรรยากาศแบบถ้าฝนตกอะหงอกจะเยอะมากๆเลยตรงนี้
ไอ้มึงรีวิวไปเลยไปมึงรีวิวเลย รีวิวเลย
ใช่หงอกเยอะมากเลยตรงนี้ครึ้มคุ้งไปหมดเลย
อืม
พี่คะช่วยหนูตั้งชื่อรีสอร์ทด้วยนะว่าจะเอาชื่อรีสอร์ทอะไรดีฝากด้วยนะคะ ผาแตะหงอก
เออ
เออ
เขาท่าว่า
เออค่ะพี่ไปไปเดี๋ยวไปไปซื้อที่ก่อนไปซื้อที่ดินก่อน